ป้าไทยวันนี้มีขายอย่างพ่าง
มีอะไรก็มะกอก
มะกอกก็ขายนี่
จ้า
โอ
ถั่วพู้แคบหมู
ย มันได้ขายอยู่บ่มะกอก
ได้ขายก้า
บ่อันนี้ต่อยเท่าไหร่เนี่ย
10 บาทพอละ
10 บาทได้ต้อย ครึ่งกิโลเนี่ย
เออครึ่งกิโลเลย
เต็มเลยเนาะ
จ้า
อันนี้เนาะ
10 บาทเหมือนกัน
อันนี้คืออย่างก็
ถั่วพู
ถั่วพูร้านป้าไทย
จ้า
อันนี้ผักกาด
จ้า
กาดบ้านบอก
อากาศบ้าน
นี่อย่าง
ผักบุ้ง
ผักบงก็ขาย
ขายหมดผักบัวผักชีขาย
ต้นหอมผักชี โอ้ขายกูอย่างดู
<laughs> ใส่ลาบพอมีกะ
10 บาทได้นักเนาะ
จ้ะ
โอ
ของบ้านเฮาเด้อ
้ ว่า
จ้ะ
เขาปลูกติดแล้วนี่
อีกละก้า มันได้ของตลาดน้ำพริกถั่วเน่า
นี่อย่างเนี่ย นี่เนาะ
ถั่วเน่าอะนะ
เออมันจะกินได้ไหมเนี่ยถั่วมันเน่า
ได้เหรอ <laughs> ซ้ำจะลำมาก้า
<laughs> บ้าเอ๊ะอะไรเนี่ย
15 บาท
เออ
อันนี้10 บาทน้ำพริกอ่ะ
เออเอานี่สองอันก็กินไม่ได้ กิน กินแล้วมันหมด
<laughs> อร่อยตะกัวอร่อยของพี่วาดทำ
ถั่วเน่า นอมา
เดี๋ยวของที่ได้ทำ
เออ
พะโล้พะโล้
ก็ดีแล้วไม่พอเยอะเออกิน
จ้าพะโล้30เลือกเอา
ไม่ใช่ เรียกเอาจะเอาสองแกนหรือว่าอะไรอย่างเนาะ
เออจ้า
อันนี้ไปฝากหลานเนาะ
จ้า
ตัวเองบัตรเราเอาไปฝากหลานมาก่อน
แม่
ให้หลานอิ่มก็พอละ
ละดีแล้วเอาเลยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเท่านั้น
เออ
มันรู้มันต้องเลี้ยงเฮา
เออก็เลี้ยงไปนะกัน
เอ อ พ่อมันก็เอาเราก็เลี้ยงของเขาไปนะ
เออก็เลี้ยงไปอันนั้นอยากกินส้มบ่
จ้ะ
กินส้มก็มีบ่ฮะ
มีทำเอง
บ่
เนี่ยเองหมด
แป้งขายเนาะขายกูอย่างผู้อ่านเนาะขายตึงวันนี้
ถึงบ้านพระเจ้าก็ขาย
เออ เจ้าก็ขายข้ามก็ขายตลาดน้อยตลาดเนื้อขายหมด
ขายหมด
ขายแบบ
พูกจะไปขายมันพูดก้น
น้ำแข็งก็ขาย
เออหมดเอาแข่งมือก็มีนะ
มันทำเดี๋ยวเนาะ ได้
ไปเงี้ยงานบ่ได้ก็จะเอี้ยค่ะ
ก็ทำไปนะแกเป็นยังไง
เออ กินส้มทำสองอย่างอย่างจี้พ่อ
อันนี้คืออะไรอย่างเนี่ย
กินส้มแหนมอะทำแบบแหนมอะนะ
แล้วก็อันนี้ในใต้เลี่ยมๆมันคืออย่าง
ก็กินส้มเหมือนกันทำแบบนั้นพ่อจ้ะ
อย่างเดียวกันนะบ่ อ๋อ
ขีดหนึ่งขีดหนึ่งเนี่ยทำมันเนี่ย
ก็คือว่าแบ่งปุ๊บปุ๊บฟังเลี่ยมๆฟัง
เออเปิ้พ่องบางคนก็จะกินแบบนี้คนก็จะกิน
สูตรคนละสูตรหรือว่าสูตรเดียวกัน
สูตรเดียวกันแต่ห่อคนละอย่าง
บ่ อ๋อ วันนี้ลองสูตรนี้เดี๋ยวมื้ออื่นจะลองทำสูตรหนึ่ง
เจ้าเออเดี๋ยวมาได้มาลองเลย
จ้าจำแต่ได้ว่าเอาแป๊บๆไปเถอะ
ไปไปมา
แฟนขายเนาะ
เออ
เมื่อกี้ก็มี คืออู้ง่ายๆว่ามีอย่างกับขายอันนั้นบ่
เออมันได้หมดเลยนะบ้านเราอะ
เออมัน
แปลงเยาวันนะฮะเนี่ยมาฝากกันเนี่ย
เออ แปลงกัน
ขาย
เท่าไหร่เนี่ย
อย่างวะ
เท่าไหร่
อันนี้30 30 50อ่ะ 80 10 80อ่ะ80อันนี้ สองอันนี้30
สาม
อันนี้10 20
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้ 30 80
ลดลงมาได้บ่
บ่แพงเนาะ อย่างนี้รถห่อนี่80มาได้มันเลยนี่
ว่าเออมั่วเพียต่อเพียตายขอลดเพียลดเพียขอไอ้แก
ขอบคุณค่ะมาอุดหนุนเจ้า
ซื้อไข่พะโล้ก่อน
ขอบคุณค่ะมาอุดหนุนมาหน้ามาใหม่นะจ๊ะ
เออมาตลอดไก่ถึงวัน
จ้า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 
ตะกี้หันไข่พะโล้กันเลยแวะ
เออ
มันได้แวะเลยตั้ง80 บาทเนี่ยเสี่ยงตั้ง80เนี่ย
มา โอ้ยจิบจิบพ่อเลี้ยงเอ้ยหนอ
ก็เป็นจิ๊บจิ๊บอย่างวันนี้มาได้สักบาทกำเตี้ยเนี่ย
นะ
เออ
ตังค์เขาเลี้ยงเยอะแยะ
เออ บะกอกไว้ตำส้มเนาะ
ตำส้ม
แกงใส่ผักกาดก็ได้เนาะ
ได้หมดอ่ะ
เออ 80 บาท ใจ๋บ่ดีเนาะ บ่มีใผโทรมา เอาไปแป๋งงานทำก๋านทำงานหมด
จะไปทำงานเนี่ยมันแล้วอีก อุ้ย
ทำค่ะ
จิ๊บจิ๊บพอได้
สาธุโทรมาดูอะหยังก่อ
จ้า
ลูกค้าจะได้เอาเงินมาใช้ตี้ 80 บาทนี่คืน